เป็นเหมือนกันไหมคะ เดี๋ยวนี้ใส่แมสแล้วมีความรู้สึกว่าผิวเนี่ยหยาบขึ้นใช่ไหมคะ ครีมดีๆในบ้านเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะคะ ถ้าเราอยากจะได้อะไรที่มันมากกว่าครีม ควรเป็นอะไรดีคะ ก็ต้องเป็นนวัตกรรมใหม่เครื่องนวดหน้านั่นเองค่ะ เครื่องนวดหน้าหรือเครื่องผลักวิตามินเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ครีมดีๆของเพื่อนๆเนี่ยซึมลึกเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น แล้วในเวลาที่เพื่อนๆว่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อนก็ยังสามารถใช้ผลักวิตามินให้มันเข้มข้นล้ำลึกนะคะ มากกว่าการมาร์กหน้าอีกค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ไลอยากจะมาโชว์ตัวเครื่อง fono กันนะคะ เป็นตัวเครื่องแบบตั้งโต๊ะนะคะ เห็นไหมคะในซีรีส์เกาหลีเนาะเขาก็จะใช้เครื่องนวดหน้ากันแบบบางทีก็เป็นมือถือบ้างเป็นบางทีก็เป็นเครื่องตั้งโต๊ะขนาดเล็กบ้างใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องตั้งโต๊ะ fono ตัวนี้เนี่ยนะคะ รับรองตั้งอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งของเพื่อนๆได้ matching ได้กับทุกอย่างค่ะ body สีขาวสวยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ เราหมุนเปิดค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นศูนย์ศูนย์ใช่ไหมคะ ต่อให้หนูหมุนเปิดยังไงอะค่ะ พลังงานก็ไม่ขึ้นนะคะ เห็นไหมยังขึ้นแค่ขีดเดียว หนูต้องตั้งเวลาก่อนค่ะ หนูก็ตั้งเวลาที่หนูต้องการเลยนะคะ อ่า สมมติว่าพี่ผลักหน้าแค่ห้านาทีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ปรับคลื่นที่เราต้องการนะคะ เด็กๆใช้สีเขียวค่ะ มีอายุหน่อยนะคะ อย่างพี่ไลเริ่มใช้สีเหลืองค่ะ ถ้าต้องการอะไรที่บำรุงมากๆนะคะ ใช้สีแดงค่ะนะคะ เสร็จแล้วเรามาเลือกค่าพลังงานกันนะคะ ที่เห็นเป็นเหมือนฟันปลาเนี่ยนะคะ ภาษาทางวิชาการเรียกว่า pulser นะคะ คือมันจะจืดหยุดแล้วก็จืดแล้วก็หยุดแล้วก็จืดใหม่อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดที่หนูเห็นเป็น infinity เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็น continuous นะคะ ซึ่งเวลาทำมันจะเป็นจืด แปลว่าใครแรงกว่ากันคะ continuous แรงกว่าค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องกดปุ่มตามรูปของเขานะคะ ก็คือกดให้ปุ่มเนี้ยมันลงไปตามรูปนะคะ หนูก็จะได้เป็น continuous เอ่อ ได้เป็น continuous ค่ะ ที่แบบแรงจืดต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วหนูมาเลือกหัวค่ะ ว่าหนูต้องการหัวอะไรนะคะ อ่า ขวามือเป็นหัวหน้าเนาะ หัวหน้าขวามือ right ถูกไหมคะ หนูก็กดลงให้มันเป็น R ก็คือ right ก็คือแปลว่าหัวหน้านะคะแล้วหัวตาของหนูอยู่ที่ซ้ายมือถูกไหมคะ อยู่ที่ซ้ายมือถูกไหมคะ หนูก็กดขึ้นมา มันก็จะกลายเป็น L ก็คือ left นะคะ วิธีการเช็คหัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คหัวกันนะคะ อ่า หัว fono พวกนี้นะคะ เสียง่ายนะ พี่ไลเคยทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปของพี่ไลนะ วิธีการรักษาไม่ให้หัว fono เสียง่ายนะคะ อย่าจับสาย อย่าจับสายอย่างนี้นะคะ ให้พยายามจับที่หัวนะคะ ให้พยายามจับที่หัวนะคะ อ่า อันนี้ค่าพลังงานแรงมากนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเราจะเช็คตาทำยังไง เราก็ต้องกดเป็น left เพราะว่าตอนนี้หัวตามันอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวเครื่องถูกไหมคะ อ่า เรามาเหยาะน้ำดูกัน เห็นไหมคะ เห็นความสั่นของน้ำไหม อ่า
บอกค่ะ เวลาเสียบหัวเสียบตามรูปเลยนะ ที่เห็นหัวแบนๆก็คือหัวทำหน้าค่ะ ที่เห็นหัวเหมือนเห็ดก็คือเอาไว้เสียบหัวที่ทำตาจ้ะ เสียบตามรูปได้เลยนะคะ
วิธีการปิดเครื่องนะคะ วิธีการปิดเครื่องก็คือแค่หมุนปิดอย่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมปิดเครื่องก่อนที่จะดึงปลั๊กนะคะ ให้ดังคลิกนะ หน้าจอดับหมดแล้วก็ดึงปลั๊กออกได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องกดเข้ากดออกนะ ถ้าหนูชอบพลังงานแรงๆ หนูก็กดค้างเอาไว้ได้เลยค่ะ ใครที่ชอบพลังงานเบาๆก็กดขึ้นให้มันเป็นเอ่อ pulser ได้เลยนะคะ อันนี้พี่ไรชอบแรงพี่ไรกดค้างนะ วิตามินที่ใช้ก็ใช้เป็นพวกเจลค่ะ เพราะว่าเจลมันจะหล่อลื่นสูง ฉะนั้นหนูจะได้ทำหน้าได้นานๆ เจลก็เรียกเป็นเจลวิตามินตามที่หนูชอบได้เลยค่ะ แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ใช้ในการทาครีมประจำวันใช่ไหมคะ พี่มีเซรั่มพี่ก็ลงเซรั่ม อย่างพี่ใช้เป็นตัวเซรั่มน้ำตบของสเต็มเซลล์ใช่ไหมคะ พี่หยอดไปเสร็จพี่ก็จะใช้หัวหน้าเนี่ยเป็นตัวผลักเอาวิตามินของพี่เนี่ยนะคะ เซรั่มของพี่เนี่ยเข้าสู่หน้าในทุกเช้าเย็นก่อนนอนนะคะ โอเคค่ะ ไปละจ้า บ๊ายบายจ้า ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้โดนนะคะ ถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะ เวลาพี่ไลมีข่าวสารใหม่ๆเรื่องความงามจะได้มาบอกกันค่ะ ไปละ บ๊ายบาย